ทำชุดคริสต์มาสให้น้องแก้มกันค่ะ นี่อุปกรณ์ของเรา อันดับแรกเราก็จะไปหากระโปรงให้นางนะคะ กระโปรงที่นางไม่ค่อยได้ใส่แล้ว มันมีกระโปรงตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องแม่ แต่ว่าเป็นของนางนั่นแหละ เดี๋ยวไปหยิบมา พี่ว่าตัวนี้น่าจะได้
พี่แคทหนูชอบกวางพี่แคทจัง
อุ้ยพี่ก็ชอบ นี่ได้แล้ว กระโปรงตัวนี้นางไม่ค่อยได้ใส่แล้วนะคะ ก็จะวัดจากตัวนางก่อนนะคะ เอาถึงตรงนี้เลย แล้วค่อยเอาไปแปะ เราจะตัดอันนี้ก่อนให้มันเท่ากัน แล้วก็ค่อยเอาไปแปะใส่กระโปรง นี่เราจะทำเส้นประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นสายรุ้งที่เราตัดแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาใส่กาวร้อน แต่พี่แคทดูแล้วมันเหมือนมันจะแบบไม่ค่อยอยู่อะแต่แม่ว่าน่าจะแม็กแม็กน่าจะดีกว่า เราจะเปลี่ยนมาใช้แม็กนะคะ เพราะว่ากาวร้อนแม่กลัวมันไม่อยู่ กลัวมันหลุด นี่แม่ลองดูสิ เชิบเชิบเชิบ <laughs> กระโปรงเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำเสื้อกัน อันนี้จะเป็นเกาะอกนะคะ เกาะอกที่นางใส่ แม่ก็จะเอาอันเนี้ยมาพัน พันรอบเลย
แล้วชุดพี่กรณ์นะคะพี่แคทเป็นซานต้าไหม
ปีที่แล้วพี่กรณ์เป็นซันต้าอยู่นะ แต่ปีนี้เขาจะเป็นให้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใครอยากเห็นพี่แคทเป็นซานตี้คอมเมนต์มาค่ะ
อันนี้จะเป็นเสื้อนะคะ ใส่ข้างบน แล้วก็พี่แคทจะติดโบสักอันหนึ่ง นี่ อันนี้มันจะเป็นโบสำเร็จมาแล้ว แล้วก็จะหนีบอย่างนี้เลย นี่ ก็จะได้เป็นเสื้อนาง ใครอยากเห็นน้องแก้มใส่ชุดไปดูต่อที่ช่องน้องเลยนะคะ